ยิ้ม ไม่ต้องหมุน วิ่งมา โอเค
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของรถบังคับของเล่นผู้ใหญ่ครับ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่ครับ รุ่น t-maxx ที่ว่าเท็กซัสครับคันนี้เพิ่งส่งมาครับ ใหม่เลยแอบแกะมาเล่นแล้วก็เอาใส่กล่องมันจะได้ดูใหม่ครับ อันนี้มันเป็น รถบังคับขนาดใหญ่ครับนี่ ใหญ่เลย
เป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
อัตรา ใช่ครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อสิบครับ ภายในมีเกียร์ครับ มีเกียร์
มีเกียร์ถอยหลัง
มีเกียร์ถอยครับแล้วเรามาดูภายในกันว่าเขามีอะไรบ้างครับมาดูกัน
สามารถถอยหลังได้
ก็จะมี
คว่ำกล่องลงอ่ะ
ข้างกล่องมันก็ใหญ่มากครับใหญ่มากเลย
ปูนคว่ำแบบนี้
ว่าใหญ่ใหญ่ครับทุกคน ยังใหญ่ครับ แกะกัน อู้สวย อู้ ของใหญ่มากครับโอ้ ผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดกล่องก่อนไม่งั้น มันจะดูไม่มา ไป มันต้องแกะทั้งหมดเลยครับมาอย่างนี้อีกหน่อยเอ้ย เอ้ย เอ้ย แล้วก็ เอาตรงนี้ออกครับ โอเค ไอ้นี่เราเราก็แกะกันมาเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำมันออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้แกะแล้วจะได้อ่ะอืม มันก็จะมีโฟม
ว้าว
โอ้ว้าว ว้าวว้าว ใหญ่มากครับ เอ้ยหนึ่งต่อสิบ นี่ครับ ดูอุปกรณ์กันอึด โอ้วางเลย ทุกอุปกรณ์นะครับ
มั่ง
มีตัวกระถ่วงน้ำมันแล้วก็มีที่ชาร์จครับ ที่ชาร์จอะแดปเตอร์ กับแบตของมันครับ แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลที่ใส่แบตด้วยนะครับตัวนี้อันนี้เป็นตัวสตาร์ทนะครับทุกคน มามาดูคู่มือมีบล็อกถอดล้อ
เออ
มี มีอะไรมาให้ด้วยพร้อม เอาใช้งานครับมีตัวถอดล้อ ด้วยครับ เดียวกัน มีคู่มือมาให้ครับคู่มือคู่มือ นี่คู่มือคู่มือ มีน้ำมันครับมีน้ำมันมีห่อครับโอเค มาดูกันมาดูส่วนกันนะเขามีอะไรเพียบครับแล้วก็มีก้านโชกด้าครับก้าน ก้านแล้วก็มี ก้านอีกตัวนึงครับแล้วก็ มีก้านตรงก้านหน้าครับก้านหน้านี่ ตัวหน้านี่ก็มี ก้านหน้าอีกตัวหนึ่งครับ อุปกรณ์ครบ ก็มีสกุลไลถอดนอครับสกุลไลถอดนออีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราใช้บล็อกถอดแล้วเล็กก็ได้ มันก็จะสะดวกดี โอเคมา
เออ
ถอด body กัน
น่าจะ น่าจะกล่องก็
ว้าวสวยมากครับ ภายในมี เครื่องครับเครื่องขนาดหนึ่งตัวมีแบตเลี้ยง receive แล้วก็มีตัวอุปกรณ์อะไรนี่มีเสารีโมทครับเขามีเสาสัญญาณมาด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องประกอบเสาเองนะครับเราจะต้องประกอบ เสาเองนะครับ จีเสา ใส่เข้าไปให้หมด
มี servo กี่ตัวเนี่ยครับ
สี่สามครับนี่อันนี้ยังเขาเร่งแล้วมามีตัวสับล็อก
อ๋อ
อันนี้เป็นเกียร์แล้วตัวนี้ก็เลี้ยวหน้าครับ
อ๋อ สองสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง
มาครับมามา
โช้คทั้งหมดมีกี่ต้นครับหนึ่งสอง
โชคสี่ตัวโชคสี่ต้นครับหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้น เจ็ด ต้นเออ
หายไปไหนต้นหนึ่ง
หนึ่งต้นสองต้นสองสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ด ต้น หรือว่าแปดต้น
<laughs> ดูเครื่องยนต์ครับนี่เป็นเครื่องยนต์นะครับ
ที่เป็นต้น
อันนี้เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องกระตุกแล้วนะครับใช้ตัวนี้เสียบเข้าไป ใช่ไหมครับ
นี่ครับอันนี้ใช้แบตมาเต็มแล้วครับ แบตเต็มแล้ว ก็ถ่าย แกะออกมาก็ใส่ถ่านแล้วครับที่เปิดสวิตช์รีโมทได้เลย เปิดไม่ได้ครับ แล้วอย่าลืมเปิดที่ตัวรถนะครับเปิดที่ตรงนี้ครับ อุ้ย ว่าเป็นหมู
เปิดรีโมทย่าง
เปิดแล้วครับ แบตว่ามันมา ตัวมันเลย นี่นะมันเป็นอะไร
น้ำมัน ตัวนี้นะครับ
ทำไมเป็นตัวนี้ครับมามาดูการเติมน้ำมันเติมน้ำมัน มันมันบีบเองนะนัท เราก็ใส่ต้ม เต็มทำแล้วก็ได้ครับ ตอนนี้น้ำมันมันใกล้ล้นนะมันใกล้ล้นแล้วโอเคมันเข้าระบบเครื่องแล้วจากนั้นเอากดสตาร์ทมานะครับเอากดสตาร์ทมาใส่แบตกดสตาร์ทก่อนนะนันเอาแบตมาครับ นี่ครับ ในนี้ครับทุกคน แล้วเราก็เสียบเข้าไปในช่อง ช่องนี้ เสียบเข้าไป ปุ๊บ เสียบเข้าไปแล้วครับนานัท
อ้าวเรามาสตาร์ทเครื่องกันครับ ติดแล้ว เอาดึงออก เอาเดี๋ยวเรามาวอร์มเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวปูนไปวัดความร้อนของเครื่องยนต์ครับว่าขึ้นเท่าไหร่
บอกเครื่องหน่อยนะครับ คุณจะวัดกับสายน้ำมันดู สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการบังคับรถน้ำมันและก็การสตาร์ทรถน้ำมันด้วย อันดับแรกคันนี้เราซื้อมาใหม่ๆเราต้องวอร์มก่อนนะครับคันนี้วอร์มวอร์มใส่น้ำมันสี่ถังนะครับทุกคนทุกคนมา เอ้ยทำไมมันไม่ติดนะนัท สงสัย น้ำมันหมด มาแล้วครับ ทุกคนมาแล้ว
อ้าวจะติดแล้ว ติดแล้วนะครับ
แล้ว แบตออกไปเอ๊ะ เหม็นน้ำมันแล้วอ่ะ
กลับไปเออกินมันเหม็นเอากลับไป
นี่ครับครั้งแรกเล่นรถน้ำมันครั้งแรกจริง มันก็สนุกดีนะครับเล่นวอลมา ติดอยู่ไหม